Inside Out เป็นภาพยนตร์ที่ประสบความสำเร็จเรื่องหนึ่งของพิกซ่าเลยใช่ไหม และเป็นภาพยนตร์ที่ชาญฉลาดมากในการเอาเรื่องเชิงจิตวิทยาอย่างอารมณ์มนุษย์ มาสร้างเป็นเรื่องราวที่เข้าใจได้ง่ายสำหรับเด็กและรวมถึงคนทุกวัย ผมผู้ดูเรื่องนี้ตอนอยู่ม.ต้น ผมมีมุมมองต่อเรื่องนี้แค่มองว่ามันเป็นเรื่องราวการผจญภัยสนุกสนานของเหล่าตัวละครหลากสีเฉยๆ และเป็นการ์ตูนที่สอดแทรกเรื่องราวครอบครัว เรื่องราวทางอารมณ์ แต่พอได้ย้อนกลับมาดูในวัยที่โตขึ้นทำให้แปลกใจมาก ผมกลับมองเรื่องนี้ลึกกว่าตัวเองเมื่อก่อนเลย จากหลากหลายประสบการณ์ตลอดการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ และการเห็นประสบการณ์มากมายของคนรอบข้าง ผมมองว่าการ์ตูนเรื่องนี้จริงๆแล้วมันคือการนำเสนอเรื่องราวของความรู้สึกซึมเศร้าดีๆนี่เอง ผมเลยอยากจะทำคลิปนี้ขึ้นมาครับ เพื่อเผยแพร่มุมมองของตัวเองต่อเรื่อง Inside Out ที่มันสอดคล้องกับความรู้สึกซึมเศร้าที่หนังพยายามจะสื่อออกมา ดังนั้นมาดูกันเลยครับผม รอดู Inside Out คุณคิดว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวกับอะไร คิดว่าเป็นเรื่องของอารมณ์ของมนุษย์ หรือว่าเป็นเรื่องของพัฒนาการทางอารมณ์ของเด็กผู้หญิง คำตอบของผมคือไม่ใช่ทั้งสองอย่าง เพราะอย่าลืมว่ามนุษย์เราซับซ้อนมาก ซับซ้อนเกินกว่าจะมีแค่ 5 อารมณ์ต่อบุคคล คนเรายิ่งโตยิ่งซับซ้อน แต่ละคนอารมณ์ก็ยิ่งแตกต่างกัน ดังนั้น Inside Out จึงไม่ได้พยายามจะเล่าเรื่องราวของอารมณ์มนุษย์แบบภาพรวม แต่มันเป็นการเล่าเรื่องอารมณ์ของตัวละครไลลี่คนเดียว แถมทุกตัวละครในเรื่องต่างก็มีอารมณ์ที่เป็นหัวหน้าหลักแตกต่างกัน เช่นคุณแม่มี Sadness คุม พ่อมี Anger คุม ในขณะที่ไลลี่มี Joy คุม อารมณ์หลักที่ควบคุมแต่ละบุคคลนี้ย่อมบ่งบอกว่าแต่ละบุคคลมีลักษณะนิสัยอย่างไร และไหนๆ Inside Out ก็เกี่ยวกับไลลี่ ดังนั้นตลอดทั้งเรื่องราว เราเลยได้เรียนรู้ลักษณะนิสัยของไลลี่คนเดียว และพัฒนาการทางอารมณ์ของไลลี่นี่แหละครับ ที่เป็นเนื้อหาหลักที่ผมจะเอามาแบ่งปัน
มีปัญหาอะไรเหรอ
ได้ไอเดียเจ๋งๆแล้ว
แล้วคุณได้อ่านสัญญาหรือเปล่าล่ะ
แอนเดอร์เซนย่อเข้ามา เธอเข้าใกล้ประตู
เฮ้ยโอ้โหไม่มีทาง
เธอเข้าไลน์หาช่องยิง
จากหลากหลายรูปแบบของความรู้สึกซึมเศร้า ที่แต่ละคนในโลกนี้มีแตกต่างกัน Inside Out ได้นำเสนอความรู้สึกซึมเศร้าของไลลี่เป็นในรูปแบบใด
หนูรู้แม่ไม่อยากให้หนูทำ
ความรู้สึกซึมเศร้าหรือภาษาอังกฤษก็คือ depression มันคือความรู้สึกเศร้าและท้อแท้ที่เกิดขึ้นเมื่อเราต้องเผชิญหน้ากับความเศร้าที่เกิดจากการสูญเสียอะไรไปสักอย่าง หรือใครสักคน หรือเป็นการต้องจากลาบางสิ่งบางอย่าง และเราไม่สามารถปล่อยวางได้ นี่คือการโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสีย หรือภาษาอังกฤษคือ grief ในหนังเราจะเห็นว่าสิ่งที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดการโศกเศร้าเสียใจหรือ grief ของไลลี่ก็คือการถูกพรากออกจากชีวิตเก่า หรือการที่เธอต้องย้ายจากมินนิโซตามาที่ซานฟรานซิสโก เพราะมินนิโซตาเป็นสถานที่เกิดของเธอ ลักษณะนิสัยที่ขัดเกลาเธอให้เป็นเธอก็เกิดจากที่นี่ อย่างที่เห็นจากเกาะต่างๆ เพราะเกาะเหล่านี้มันเปรียบเสมือนสิ่งที่ไลลี่ให้คุณค่า มันเป็นความทรงจำที่สำคัญที่ขัดเกลานิสัยเธอ shape เธอออกมา ไม่ว่าจะเป็นเกาะฮอกกี้ เกาะมิตรภาพ เกาะตัวตลก หรือเกาะครอบครัว และการที่เธอย้ายบ้าน มันจึงคือการเปรียบได้ว่า การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ทำให้สิ่งที่เธอให้คุณค่ามาโดยตลอด ถูกพรากจากเธอไป นี่จึงเป็นสาเหตุหลักของการเศร้าเสียใจของไลลี่ทำให้เธอต้องเผชิญหน้ากับความเศร้าเสียใจจากการสูญเสียหรือ grief
คือที่ผมพยายามพูดทับศัพท์นะครับ เพื่อพยายามทำให้คุณผู้ชมไม่สับสนนะครับ ระหว่างคำว่า depression กับ grief มันไม่ใช่สิ่งเดียวกันนะครับ มันคือคนละอันกัน มันมีความหมายแตกต่างกัน
ซึ่งความรู้สึกซึมเศร้าหรือ depression มันไม่ใช่อารมณ์ แต่มันคือสถานะของกระบวนการของการได้ประสบเผชิญหน้ากับความโศกเศร้าเสียใจ ที่มีอารมณ์มาเกี่ยวข้องด้วย ถ้าจะพูดขยายความก็คือ การโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสียหรือ grief มี 5 กระบวนการ กระบวนการแรกเป็นช่วงที่เราช็อก เราจะปฏิเสธความจริง เป็นเพราะเรากลัวความจริง ขั้นนี้เรียกว่า denial กระบวนการที่ 2เป็นช่วงที่เราโกรธและโมโหกับสิ่งที่มันเกิดขึ้น ช่วงนี้เรียกว่า anger กระบวนการที่ 3 เป็นช่วงที่เรารับความจริงได้บ้าง และเริ่มไตร่ตรองหาเหตุผลข้ออ้างต่างๆ เพื่อให้ใจรู้สึกได้ว่ายังพอมีอะไรที่เราสามารถควบคุมได้บ้าง ช่วงนี้เรียกว่า bargaining กระบวนการที่ 4 เป็นช่วงที่เรามีความรู้สึกซึมเศร้า อาลัยอาวรณ์ท้อแท้ถึงสิ่งนั้น เรียกว่า depression กระบวนการสุดท้าย เป็นช่วงสุดท้ายในการยอมรับได้ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไร การสูญเสียเป็นสิ่งหนึ่งที่เลี่ยงไม่ได้ ไม่ว่าวันใดวันหนึ่งก็สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิต ขั้นนี้เรียกว่า acceptance ที่ผมขยายความตรงนี้ก็เพื่อพยายามจะบอกว่าไอ้5กระบวนการนี้หรือภาษาอังกฤษก็คือ five stage of grief มันคือสิ่งที่ Inside Out นำเสนอออกมา แต่ทว่าด้วยการที่ไลลี่มีลักษณะนิสัยอย่างหนึ่งก็คือ เธอเป็นคนที่มีความสุขตลอดการใช้ชีวิตที่มินนิโซตา ทำให้ joy กลายเป็นอารมณ์หลักที่ขับเคลื่อนตัวตนของไลลี่ และการที่มีเกาะขึ้นมา joy ก็ล้วนเป็นอารมณ์ที่ทำให้เกิดเกาะเหล่านั้น เพราะไลลี่จะเลือกเฉพาะความทรงจำที่เธอมีความสุขเท่านั้นมาสร้างเป็นเกาะมาเป็น memory หลัก
แต่สิ่งที่สำคัญสุดอยู่ตรงนี้ ฉันไม่อยากใช้คำยากนะ แต่นี่คือสิ่งที่เรียกว่าความทรงจำหลัก แต่ละความจำมาจากช่วงเวลาสำคัญในชีวิตไรลี่อย่างครั้งแรกที่ทำประตูได้มันวิเศษมาก
แต่นั่นแหละคือปัญหาของตัวเธอเอง คือเธอไม่ยอมให้ตัวเองได้มีความรู้สึกเศร้า เมื่อไลลี่ได้เผชิญหน้ากับความรู้สึกโศกเศร้าจากการสูญเสียหรือ grief พอถึงจุดที่เธอจะต้องมีความรู้สึกซึมเศร้าหรือ depression เธอเลือกจะปิดกั้นตัวเองจากการต้องเจอการเศร้าเสียใจ เพราะเธอไม่เคยถูกสอนให้รู้จักความเศร้ามาก่อน พ่อแม่เธอก็สอนแต่เธอให้รู้จักแต่ความสุข ชื่นชมเธอว่าเป็นเด็กสาวที่มีความสุข ทำให้เธอคิดมาตลอดว่าเธอคือคนที่ต้องมีความสุขเท่านั้น และไม่อนุญาตให้ตัวเองมีความเศร้า
สิ่งเดียวที่แม่อยากจะพูดนั่นก็คือ ขอบใจลูก
ฮะ
รู้ไหม หลังๆนี้มีเรื่องยุ่งๆมากมาย ลูกก็ยังเป็นลูกที่มีความสุข ถ้าลูกกับแม่ยังยิ้มได้ มันก็จะช่วยได้มาก เราจะทำเพื่อพ่อด้วยกันนะ
แต่ทว่าเคสของ Inside Out มันน่าสนใจตรงที่ไลลี่กลับไม่สามารถพาตัวเองมาถึงขั้นสุดท้ายหรือ acceptance ได้ เพราะเมื่อเธอได้เผชิญหน้ากับ grief หรือการโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสีย เพราะการได้เผชิญหน้ากับ grief จะพาเราปล่อยวางสิ่งที่เราสูญเสีย ซึ่งไลลี่ไม่สามารถทำได้ เพราะเธอติดอยู่ตรงช่วง depression เมื่อ joy คืออารมณ์หลักที่แทบจะเป็นใหญ่ของไลลี่ เป็นอารมณ์ที่ระบุความเป็นตัวตนของไลลี่ เธอแทบจะไม่ยอมให้ sadness ออกมาทำงานเลย เธอไม่อยากให้ sadness แตะความทรงจำอะไรของไลลี่เลย เพราะมันเป็นตัวสะท้อนว่าตัวไลลี่เองปฏิเสธที่จะเศร้า ในช่วงที่ joy และ sadness ขัดแย้งกัน จนทำให้พวกเธอต้องถูกดูดออกไปจากหอควบคุม ถ้ามองในเชิงเปรียบเทียบ มันเป็นการเปรียบเทียบถึงผลเสียของการกดอารมณ์เศร้า สิ่งที่ตามมาก็คือความกลัว ความเครียด และความวิตกกังวล จึงเป็นช่วงที่อารมณ์อื่นๆ ได้ออกมาควบคุมเธอแทน ถ้าอิงตาม five stage of grief เราจะเห็นว่าในกระบวนการที่ 1-3 ไลลี่ได้ประสบมันเรียบร้อยแล้ว เธอทั้งกลัวคนในชั้นเรียน เธอโมโหให้กับเพื่อนเก่าของเธอ อารมณ์อย่าง anger fear disgust ถือว่าได้ออกมาทำงานแล้วในช่วงนี้ มาควบคุมความรู้สึกของไลลี่ ซึ่งนี่คือครั้งแรกที่ไลลี่ได้ถูกอารมณ์เหล่านี้ควบคุมเป็นใหญ่ โดยปราศจากการมีความสุข เพราะจอยตอนนี้ไม่ได้ควบคุมควบคู่แล้วทำให้ไลลี่ได้อยู่ในสภาวะของความวิตกกังวลเป็นระยะเวลานานเลย ส่งผลให้เธอควบคุมตัวเองไม่ได้ ถึงขั้นขโมยบัตรเครดิตแม่ไปเลย เพื่อจะหนีกลับบ้าน และนี่คือผลเสียของการพยายามกดความรู้สึกซึมเศร้าของตัวเอง ไลลี่ไม่สามารถได้เจอความสุข ไม่สามารถปล่อยวางสิ่งที่สูญเสีย เพราะเธอไม่อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกเศร้า จะเห็นได้ตลอดทั้งเรื่องว่าในระหว่างที่อยู่นอกห้องควบคุม จอยก็ไม่สามารถฟันฝ่าอุปสรรคด้วยตัวคนเดียวได้ โดยปราศจาก sadness แม้ว่าจอยพยายามอย่างหนักในการผละตัวเองออกจาก sadness แต่สุดท้ายจอยก็จำเป็นต้องการ sadness ในท้ายที่สุดอยู่ดี มันเป็นการเปรียบเทียบได้ชัดเจนว่า เราจะไม่สามารถมีความสุขได้เลย ถ้าเราขาดความเศร้า สองอารมณ์คู่ขั้วตรงข้ามนี้ หรือสองความรู้สึกนี้ มันจำเป็นจะต้องมีกันและกัน เพราะถ้าเราไม่เคยเศร้า เราจะรู้จักการมีความสุขได้อย่างไรใช่ไหมครับ อย่างที่เห็นในฉากที่พอไลลี่กำลัง suffer อยู่กับความวิตกกังวล ความตึงเครียด ความกลัวนานมากเกินไป สภาพจิตใจเธอ เริ่มไร้ความรู้สึก แผงควบคุมอารมณ์ของเธอกลายเป็นสีเทา เปรียบเสมือนว่าตอนนี้เธอเครียด เธอกลัว เธอวิตกกังวล จนไม่รู้สึกอะไรแล้ว ราวกับว่าเธอได้ตายจากข้างในไปแล้ว นี่คือผลเสียของการอยู่กับความตึงเครียดมากเกินไป
เงียบทีได้ไหม
จนช่วงท้ายเรื่องคือสิ่งที่ message ของหนังชัดเจนมาก และเป็นไปตาม five stages of grief เมื่อมาถึงขั้น depression ไลลี่อนุญาตให้ตัวเองสัมผัสความเศร้า เพราะจอยได้ตระหนักว่าความทรงจำหลักที่ล้วนเป็นความทรงจำที่ไลลี่พิจารณาว่ามันคือความทรงจำแห่งความสุข สารตั้งต้นทุกโมเมนต์เหล่านั้นที่บรรจุในลูกแก้วความทรงจำ จอยได้พบว่ามันล้วนเกิดจากความทรงจำเศร้าเสียใจของไลลี่ก่อนทั้งนั้น เพราะถ้าปราศจากความรู้สึกเศร้าเสียใจ ไลลี่ก็จะไม่ใช่เด็กสาวที่มีความสุขแบบตอนนี้ และเมื่อจอยตระหนักเช่นนี้ จอยก็ปล่อยให้ sadness มาทำหน้าที่ของเธอในการให้ไลลี่ได้มีอารมณ์เศร้า สัมผัสกับความรู้สึกการเศร้าโศกเสียใจ และการซึมเศร้า ไลลี่จึงได้ปล่อยทุกความรู้สึกโศกเศร้าที่เธอเก็บไว้มาโดยตลอดกับพ่อแม่ และสิ่งนี้มันน่าสนใจตรงที่ในช่วง depression ที่คนเราเมื่อได้สัมผัสกับความเศร้า ซึ่งเป็นความรู้สึกที่หลายคนอาจจะมองว่าเป็นความรู้สึกให้พลังงานแง่ลบใช่ไหมครับ เพราะถ้าอยู่จุดนี้นานเกินไป มันอาจจะรุนแรงถึงขั้นเป็นโรคซึมเศร้าได้เลย ถ้าหากเราขาดการควบคุมตัวเอง เวลาเราอยู่ใน stage นี้ แต่ในเคสของไลลี่ เธอโชคดีตรงที่ เธอมีพ่อแม่ ผู้ที่คอยให้กำลังใจเธอ อยู่เคียงข้างกายเธอณ moment นั้นทำให้เธอไม่รู้สึกโดดเดี่ยวทำให้แทนที่การที่เธอได้เจอความเศร้า ได้ซึมเศร้า ได้ร้องไห้ จะส่งผลร้ายกับสภาพจิตใจเธอ แต่กลับกัน มันกลับทำให้เธอรู้สึกอบอุ่น และมีความสุข เพราะว่าเธอตระหนักว่าเธอไม่ได้อยู่ตัวคนเดียว เธอยังมีพ่อแม่ของเธอทำให้ moment นี้ ถือได้ว่าเป็นการปล่อยวาง ปล่อยมันไป กับความทรงจำในอดีต และ move on เดินหน้าใช้ชีวิตต่อไป
หนูคิดถึงบ้าน หนูคิดถึงมินนิโซตา แม่อยากให้หนูมีความสุข แต่หนูอยากกลับไปเล่นฮอกกี้ กับเพื่อนเก่าๆในทีม
ดังนั้นนะครับสรุปนะ สิ่งที่หนังพยายามจะนำเสนอกับการบรรยายความรู้สึกซึมเศร้าจากเคสของไลลี่ก็คือ เมื่อไลลี่ได้เผชิญหน้ากับ grief หรือความโศกเศร้าเสียใจจากการสูญเสีย เธอปฏิเสธที่จะไม่ให้ตัวเองมีความเศร้า ด้วยการบอกตัวเองว่าตัวเองมีความสุข ใช้ความสุขเป็นตัวบล็อกความเศร้า ซึ่งผมเชื่อว่าสภาพจิตใจแบบนี้เป็นเพียงหนึ่งในหลากหลายรูปแบบของความรู้สึกซึมเศร้า ที่หลายคนในโลกเราคงประสบไม่เหมือนกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นกับไลลี่ ผมคิดว่าเป็นตัวเลือกเป็น choice ที่ดีที่ทีมงานเอามานำเสนอเลยครับ เพราะมันช่วยสอนเด็กๆ ให้ตระหนักถึงการรู้เท่าทันสภาพอารมณ์ของตัวเองได้ การที่ไม่อนุญาตให้ตัวเองได้ร้องไห้ ไม่ยอมให้ตัวเองได้รู้สึกเศร้า เพราะคิดว่าการเศร้ามันเป็นพลังงานแง่ลบ มันเป็นความรู้สึกที่ไม่คุ้มค่าที่จะรู้สึก สิ่งที่ตามมาจากการไม่ปล่อยให้ตัวเองปลดปล่อยความเศร้าออกมาก็คือความเครียด ความกลัว ความโกรธ ความโมโห กดดันตัวเอง วิตกกังวล กลับกัน สิ่งเหล่านี้แหละ คือสิ่งที่เป็นพลังงานแง่ลบ และส่งผลเสียหนักกว่าความเศร้าซะอีก เพราะมันจะทำให้เราไม่สามารถปล่อยวางสิ่งเหล่านั้นที่เราสูญเสียได้เลย Five Stages of Grief คือทฤษฎีที่มาสนับสนุนได้ดีว่าความรู้สึกเศร้าจำเป็นมากๆ ต่อการปล่อยวางความรู้สึกเสียใจจากการสูญเสียอะไรสักอย่างไป Inside Out จึงเป็นเรื่องราวของการเติบโตทางอารมณ์ของเด็กผู้หญิงที่ชื่อว่าไลลี่ ที่ตั้งแต่เด็กถูกปลูกฝังให้มีแต่ความสุข การเจริญเติบโตทางอารมณ์จึงมีแต่ความสุขเป็นส่วนใหญ่ จนกระทั่งเธอได้รู้ว่าการโตเป็นผู้ใหญ่จะมีเพียงอารมณ์ความสุขไม่ได้ เพราะถ้าปราศจากการได้สัมผัสถึงความเศร้า การได้ประสบการณ์กับความเศร้า ถ้าขาดสิ่งเหล่านี้เธอจะไม่สามารถพบความสุขที่สงบสุขได้แน่นอน และยิ่งโตขึ้นเท่าไหร่ อารมณ์ของเธอก็ยิ่งซับซ้อนมากขึ้นเท่านั้น เธอมีสีผสมขึ้นจากหลากหลายอารมณ์รวมกัน ยิ่งตอกย้ำว่าอารมณ์ของคนเรามันซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆ ตามการเจริญเติบโตของเรา และอีกไม่กี่วัน Inside Out ภาค 2 ก็จะทำการฉายแล้วนะครับ เราพบว่าไลลี่มีอารมณ์ใหม่ขึ้นมาถึง 3-4 อารมณ์ เราก็ต้องมาดูกันว่าในภาคนี้ทีมงานจะมีการนำเสนอเรื่องราวการเจริญเติบโตทางอารมณ์ของไลลี่ในรูปแบบใด message อะไรครั้งนี้ที่หนังภาค 2 จะนำเสนอ เพราะหลังจากการดูตัวอย่างแล้วปรากฏว่าครั้งนี้อารมณ์เก่าทุกตัวได้ไปร่วมกันผจญภัยด้วยกันทั้งหมดเลย แตกต่างจากภาคแรกที่มีแค่จอยกับแซนเนสได้ไปผจญภัยด้วยกัน มันน่าสนใจนะครับ แต่หากว่าคุณผู้ชมชอบการวิเคราะห์อะไรแบบนี้นะครับ อาจจะชอบการวิเคราะห์เกี่ยวกับหนังครบรอบ100 ปีของ Disney ก็ได้นะครับ สามารถไปรับชมได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมคอนเทนต์นี้นะครับผมไปแล้ว